เริ่มต้นกันด้วย 17:30 น.ครับเกมคู่ระหว่างสมุทรปราการซิตี้จะพบกับการท่าเรือนะครับ สมุทรปราการอยู่อันดับ8นะครับมีอยู่9คะแนนส่วนการท่าเรือผู้มาเยือนอันดับ5มีอยู่11คะแนน มาเจอกันในช่วงที่ฟอร์มล่าสุดแกว่งด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะลูกทีมของอิชิอิครับสมุทรปราการซิตี้ไม่ชนะ มา4เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นการแพ้2เสมอ2นัดล่าสุดก็คือการบุกไปเสมอ PT ประจวบ0-0นะครับก่อนหน้านั้นแพ้รวดมา2นัดครับกับการแพ้คาบ้านให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดและก็บุกไปแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ช้างอารีนามา1-2สำหรับเจ้าบ้านครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่พวกเขากำลังเจอบททดสอบที่สำคัญนะครับแม้ว่าขุมกำลังต่างๆจะ ลงสนามกันได้พร้อมเพรียงนะครับกับตัวผู้เล่นที่อิชิอิมีก็เกมนี้เนี่ย ก็ถือว่าจะได้วัดอีกรอบหนึ่งว่าขุมกำลังที่มีแล้วก็วิธีการที่เล่นเนี่ยทุกทีมจับทางได้หรือยังนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปเยือนพีทีประจวบแล้วก็ถือว่าได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่น ตั้งแต่นาที38นะครับหลังจากที่เมธีสารคำไปโดนใบแดงแต่ว่าในช่วงเวลาที่เหลือในช่วง10คนเนี่ย สำหรับฝ่ายเจ้าบ้านแล้วเนี่ยครับสมุทรปราการเองก็พยายามจะเจาะนะมีโอกาสเข้าหลุดเข้าไปยิงด้วยแต่ว่าก็ทำไม่ได้เองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ ชุดแรกไม่มีใครเถียงเลยครับว่าขุมกำลังของทางสมุทรปราการเนี่ย เป๊ะขนาดไหนแต่เพียงแค่ว่า ในชุดที่จะต้องลงมาเพื่อที่จะยกระดับทีมเนี่ยอันนี้ก็คือจุดที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับนอกเหนือจากตัวรุกอย่างเอเลียนโดกอนซาก้าชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์เจริญศักดิ์วงกร ไดสุเกะซากาอินะครับ ยูโตโอโนะเหล่านี้นะฮะ ชุดแรกที่ดูดีเนี่ย พอต้องเปลี่ยนชุดหลังลงมาชุด2ลงมาตัวทดแทนก็ถือว่ายังห่างนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็ต้องมาเช็ค เรื่องของอาการบาดเจ็บของสรายุทธสมพิมพ์ด้วยนะครับนัดที่แล้วที่โดนถอดออกตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับถ้าขุมกำลังลดน้อยถอยลงไปอีกเนี่ยก็น่าจะเป็น งานที่หนักเลยนะครับสำหรับทางสมุทรปราการในเกมนี้โดยเฉพาะมาเจอกับ การท่าเรือครับที่นัดล่าสุดเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา0-2 ที่แพทสเตเดียมครับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ก็ถือว่าเสียหายเลยนะครับการท่าเรือที่บดอยู่ด้านบนลุ้นหัวตารางอยู่เคย บี้กับด้านบนได้สนุกเนี่ยร่วงลงมาอยู่ในอันดับ5ซึ่งก็นี่ถือว่าเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันครับสำหรับโค้ชโอ่งและลูกทีมเกมนัดล่าสุดเนี่ยจริงๆแล้วการท่าเรือเองก็ต่อกรสู้กับบุรีรัมย์ได้ดีเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าจังหวะสุดท้ายของเกมเท่านั้นเองที่เป็นปัญหา โดยเฉพาะในเกมนั้นถ้ามองถึงเรื่องของเกมรุกกันก่อน ก็คือการเสียเนลสันโบนิยานะครับ ดาวยิงที่กำลังติดเครื่องเลยก่อนหน้านี้ยิงติดต่อกันมา 5 เกมติดต่อกัน ครึ่งแรกเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ฝืนเล่นจนจบใน 45 นาทีแรกนะครับ ครึ่งหลังเล่นไม่ไหวครับ ต้องถอดเอา โบนิยาออกแล้วก็ส่ง ทางกองหน้าอย่างฮาเวียร์ ปาตินโยลงมา เห็นได้ชัดเลยครับว่าส่งผลจริงๆครับ เกมรุกขาดความวูบวาบความอันตรายในเกมด้านหน้ามีปัญหาอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือเรื่องแรกในส่วนหนึ่งที่เกมล่าสุดแพ้บุรีรัมย์อีกส่วนหนึ่งนะครับ 2 ประตูที่เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ทำได้ที่แพทสเตเดียมต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลของผู้เล่นเกมรับอีกแล้วนะครับ จริงๆผมเคยชมการท่าเรือไปแล้วนะครับ ในสิ่งที่โค้ชโอ่งเข้ามาแล้วก็สามารถปลุกปั้น ทีมให้สามารถที่จะเล่นเกมรับที่มีวินัยนะครับ2เกมก่อนที่จะแพ้บุรีรัมย์เนี่ยพวกเขาเก็บ clean sheet ได้นะครับ2นัดติดต่อกัน ซึ่งเราเห็นได้น้อยมากนะครับสำหรับการท่าเรือในยุคหลังๆ จริงๆแล้วนี่คือจุดหนึ่งที่โค้ชโอ่งพยายามที่จะใส่เข้าไป แต่ที่สุดแล้วครับก็ยังมี เรื่องเล็กๆน้อยๆที่สุดท้ายเนี่ยทำให้พวกเขาเสียประตูและกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นเลยนะครับว่า ความ รัดกุมต่างๆเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆใช้เวลา มันอาจจะเห็นผลบ้างในบางเกม แต่ถ้าในระยะยาวเนี่ยต้องยอมรับว่าเกมรับของการท่าเรือก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ที่สำคัญครับ ถ้าพอพูดถึงเกมใน สัปดาห์นี้เนี่ยในการเจอกับทางสมุทรปราการเนี่ยครับ นอกเหนือจากเนลสันโบนิยาที่จะต้องไปเช็คความฟิตนะครับว่าจะพร้อมหรือไม่กับอาการบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุดแล้ว เซเคียวโซเลสครับ ตัวรุกคนสำคัญก็ไปโดนใบแดงจากเกมนัดล่าสุดที่เจอบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ก็ไป สมาธิหลุดนะครับ ไปตบหน้าชิติพัฒน์แทนกลาง โดนใบแดงโดยตรงก็ส่งผลจากเกมนั้นมาถึงเกมนี้นะครับ จะโดนแบน2เกมด้วยกัน ไม่มีซัวเรสแน่ๆ แล้วถ้าขาดโบนิยาอีกเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นปัญหาสำหรับการท่าเรือแน่ๆนะครับ กับการที่ขาดตัวรุกที่มีประสิทธิภาพแบบนี้ ปีที่แล้วเนี่ยเจอกันบ้านใครบ้านมันนะครับ ในยุคของอิชิอิ ของ ฝั่งสมุทรปราการ ส่วนการท่าเรือเนี่ยก็คุมทัพโดยทางด้านของโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์นะครับ นัดที่เล่นที่บ้านสมุทรปราการเนี่ยสมุทรปราการเอาชนะไปได้ถึง6-3นะครับ ส่วนเลขแรกที่เจอกันในแพสเตเดียมเป็นโค้ชเจเด็ดมิลาคุม เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าก็จะเป็นการเจอกันของอิชิอิกับโค้ชโอ่งนะครับ ในการคุมทีม ท่าเรือในยุคโค้ชโอ่งด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยวัดใจการท่าเรือเลยครับในวันที่ไม่มีตัวรุก ถ้าเทียบว่าไม่มีโบนิยาด้วยผมว่าน่าจะเป็นเกมที่เหนื่อยมากๆกับการที่จะเจาะคู่แข่งเพราะว่า ช่วงหลังมาทางด้านของโบนิยาก็เป็นตัวจบสกอร์ที่ดีซัวเรสก็ยังเป็นตัวทำเกมที่ดีด้วยถ้าขาดไปทั้งสองคนผมว่าจะส่งผลกระทบอย่างหนักกับการท่าเรือแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า เทียบกันปอนต่อปอนในแทบจะทุกตำแหน่งนะครับถ้ามองถึงตรงนี้ผมยังมองว่าการท่าเรือยังดูเหนือกว่าสมุทรปราการอยู่นิดๆและผมเชื่อว่าการพ่ายแพ้บุรีรัมย์ในเกมนัดล่าสุดเนี่ยจะส่งผลให้พวกเขามีความมุ่งมั่นเพื่อจะกลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าจะหาทีมที่ชนะนะครับผมมองไปที่ทีมเยือนครับการท่าเรือน่าจะบุกไปเฉือนนะครับต้องใช้คำว่าเฉือนเลยแล้วก็จะเป็นเกมที่ยากลำบากแน่นอนสำหรับการเล่นของทั้งสองทีมด้วยแต่มองว่าการท่าเรือมีดีพอครับที่จะบุกไปได้3คะแนนถึงบางพีนะครับ